สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวย ถ้าคุณอยากรู้เรื่องเร้นมุมลับพร้อมมาสัมผัสกับตัวเลขที่จะนำคุณไปสู่หนทางความมั่งมี ฝากกดติดตามช่องของเราเพื่อที่คุณจะไม่พลาดเรื่องราวเด็ดๆ วันนี้นะคะ เราก็จะมาบอกแนวทางในการหาตัวเลข3ตัวตรงแม่นๆกันค่ะ โดยเราก็จะมีสูตรมาคำนวณให้ทุกคนได้เลือกซื้อกันอย่างเช่นเคย แต่ก่อนจะไปดูผลงวดที่ 1 กรกฎาคม 2563 ที่จะถึงนี้ เราขอย้อนไปคำนวณงวดที่ผ่านมากันก่อนเลยค่ะเพื่อตรวจสอบความแม่นยำของสูตรนะคะ บอกเลยค่ะว่าสูตรนี้ถูกตรงๆมาแล้ว ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูสูตรกันเลยค่ะ สูตรแรกนะคะนั่นก็คือหลักแสนบวกหลักแสนบวกหลักแสนบวกหลักหมื่น ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ บวกเพิ่ม2แต้มค่ะ สูตรที่2นะคะ นั่นก็คือหลักแสนบวกหลักหมื่นบวกหลักร้อยนำผลลัพธ์ที่ได้มาบวกเพิ่มอีก1แต้มค่ะ สูตรนี้นะคะ หลักที่นำมาคิดก็ไม่เยอะค่ะง่ายมากๆเอาละค่ะ ถ้าเข้าใจสูตรแล้วเราก็มาคำนวณงวดที่ผ่านมากันเลยค่ะ โดยการคำนวณของแต่ละงวดนะคะ ก็ใช้ผลของงวดก่อนหน้า1งวด มาเริ่มกันเลยนะคะนำผลของงวดที่ 1 มิถุนายน 2563 มาเลยค่ะ แล้วก็คำนวณตามสูตร วางตัวเลขให้ตรงตามสูตรนะคะ สูตรแรกเราก็จะได้เป็นเลข8 บวกเลข8 บวกเลข8 บวกเลข3ผลบวกนะคะ เอาแค่หลักหน่วยค่ะ เราก็จะได้เป็นเลข7นะคะนำไปบวกเพิ่ม2แต้มก็จะได้เป็นเลข9ค่ะ สูตรที่2นะคะ ก็จะได้ตัวเลขเป็นเลข8 บวกเลข3 บวกเลข5 ก็จะได้เท่ากับ6นะคะ และบวกเพิ่มไปอีก1แต้มก็จะได้เป็นเลข7ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็นำตัวเลขทั้งหมดมาจับเป็น3ตัว ก็จะได้เป็นตัวเลข4ชุดค่ะ นั่นก็คือ7 7 6 9 6 7 7 9 7 9 7 6 ค่ะ และผลวันที่ 16 มิถุนายนเลขท้าย 3 ตัวที่ออกนั่นก็คือ 967 ค่ะ เลขชุดที่เข้าก็ตรงตามที่ผลออกเลยนะคะ เอาละค่ะ ก็มาถึงงวดที่ทุกคนรอคอยนั่นคืองวดที่ 1 กรกฎาคม 2563 ก็นำผลของงวดที่แล้วมาเลยค่ะ สูตรที่ 1 นะคะ ก็จะได้ตัวเลขเป็นเลข5 บวกเลข5 บวกเลข5 บวกเลข1 เท่ากับ 6 นะคะ หลังจากนั้นก็บวกเพิ่ม2แต้มจะได้เป็นเลข9ค่ะ สูตรที่2นะคะ ก็จะได้ตัวเลขเป็นเลข5 บวกเลข1 บวกเลข9 ก็จะได้เท่ากับเลข5นะคะ บวกเพิ่มไปอีก1แต้มเท่ากับ6 เราก็จะได้ตัวเลขทั้งชุดที่1และชุดที่2มาแล้วล่ะค่ะ หลังจากนั้นก็จับชุดตัวเลขค่ะ ก็จะได้เป็นเลข6 8 6 8 6 5 6 6 5 6 6 8 5 8 6 ค่ะ ตัวเลขในสูตรนี้นะคะก็จะได้มาทั้งหมด5ชุดด้วยกันให้คุณได้เลือกซื้อกันชอบเลขไหนหรืออยากสลับเลขเพิ่มก็ได้เลยค่ะเรามารอลุ้นผลพร้อมกันค่ะว่าจะตรงหรือเปล่าแต่อย่างที่บอกไปค่ะว่าการคำนวณที่เราคิดมานั้นถือเป็นแนวทางให้คุณได้เลือกซื้ออีกช่องทางหนึ่งเท่านั้นค่ะเลขจะเข้าหรือไม่เข้าก็ต้องหวังพึ่งโชคลาภและดวงด้วยอย่าลืมนะคะถ้าคุณอยากรู้เรื่องเลขเด็ดหวยดังเรื่องเร้นมุมลับและสูตรคำนวณเลขเด็ด3ตัวตรงๆแบบนี้อย่าพลาดที่จะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจในการแบ่งปันเรื่องราวเฮงๆแบบนี้กับงวดนี้รวย